บอกเลยว่าทรมานจริงๆ ตื่นเช้ามายังไม่ทันทำอะไร รู้สึกปวดเข่าขึ้นมาอีกแล้ว เดินไปหน้าบ้านยังไม่ทันถึงระเบียง ก็เจ็บจี๊ด ยิ่งเปลี่ยนท่าลุกจากเก้าอี้ เดินขึ้นบันได ทีนี้แหละเหมือนจะทรุด เมื่อก่อนทำอะไรก็สบาย เดินไปตลาดไปสวนได้หมด เดี๋ยวนี้แค่เดินไปหยิบของในครัว ยังต้องค่อยๆย่อง กลัวข้อจะลั่น จะนั่งพับเพียบก็ไม่ได้ จะขึ้นรถลงรถก็ลำบาก คนที่บ้านบอกให้ไปหาหมอ ก็กินยามาหลายขนาดแล้ว บางทีก็ดีขึ้นแค่แป๊บเดียว แต่พอหยุดยาก็กลับมาปวดเหมือนเดิม มันทรมานจนบางทีแอบคิดว่า เอ๊ะ หรือเข่าฉันมันหมดอายุแล้ว ทีนี้เลยลองสังเกตตัวเองว่าทำไมถึงปวดเข่าขนาดนี้ ก็เริ่มเจอหลายอย่างที่ทำให้แย่ลง 1. น้ำหนักตัวเยอะเกินไป กินอะไรก็อร่อย น้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อเข่าก็ต้องแบกเราไว้ น้ำหนักเยอะมันก็ยิ่งกดทับข้อเข่าจนเสื่อมเร็ว 2. ชอบนั่งยองๆ นั่งพับเพียบ เมื่อก่อนนั่งแบบนี้จนชิน แต่พออายุมากขึ้น กระดูกไม่เหมือนเดิม นั่งนานๆ ทีนี้แหละลุกขึ้นแทบไม่ได้ 3. เดินเยอะเกินไป หรือนั่งนานเกินไป เดินไปตลาดเพลิน พอกลับมาบ้านปวดขึ้นมาทันที หรือบางวันก็นั่งดูทีวีนานไป พอลุกขึ้นมาเข่าแข็งไปหมด 4. ขาดน้ำ ไม่ค่อยกินน้ำเปล่า คิดไม่ถึงเลยว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญ กระดูกอ่อนตรงข้อเข่าต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยง ถ้าเราขาดน้ำเข่ามันก็แห้ง พอขยับก็เสียดสีกันทำให้เจ็บ หลังจากเจ็บจนทนไม่ไหว ก็เลยลองหาวิธีแก้ดู ทีแรกก็คิดว่าต้องกินยาแก้ปวดไปตลอดชีวิต แต่จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีที่ช่วยให้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาแรงๆเลย 1. ลดน้ำหนักหน่อย ยอมรับว่าต้องลดบ้าง พยายามกินให้น้อยลง โดยเฉพาะของทอด ของมัน เพราะของพวกนี้ทำให้ข้ออักเสบมากขึ้น 2. ยืดเส้นยืดสายทุกวัน ทุกเช้าลองขยับเข่าช้าๆ เหยียดขาตรง ยกขาพอให้เข่าได้ยืด วันแรกๆปวดหน่อย แต่พอทำทุกวันรู้สึกว่ามันดีขึ้น 3. กินน้ำเยอะๆ ไม่ใช่แค่กินน้ำชา น้ำหวาน แต่ต้องกินน้ำเปล่าด้วย ช่วยให้ข้อต่อมีน้ำมาหล่อเลี้ยง ไม่แห้ง ไม่เสียดสี 4. ลองกินพวกอาหารบำรุงข้อ น้ำเต้าหู้ ปลา งาดำ กล้วยหอม พวกนี้ช่วยบำรุงกระดูกและข้อได้ดี 5. เปลี่ยนรองเท้า เดิมเดินเท้าเปล่า หรือลากรองเท้าแตะ แต่มันไม่มีตัวรองรับแรงกระแทก เลยเปลี่ยนมาใส่รองเท้าที่นุ่มๆ รองเท้าเพื่อสุขภาพ มีพื้นรองเท้าที่ดีขึ้น เดินสบายขึ้นเยอะ ทำแบบนี้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ ดีขึ้นจริงๆ ไม่ได้หายขาดหรอกนะ แต่มันไม่ปวดจนทรมานแบบเดิม ลุกจากเตียงตอนเช้าได้ง่ายขึ้น เดินตลาดได้ ไม่ต้องคอยหยุดพักบ่อยๆ ตอนนี้เวลามีคนบ่นปวดเข่า รีบบอกเลยว่า ลองปรับพฤติกรรมดู มันช่วยได้นะ เพราะตัวเองลองแล้วเห็นผล ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็ได้ แค่เราดูแลตัวเองดีๆ สุดท้ายแล้ว ร่างกายของเรา มันอยู่กับเรามาทั้งชีวิต ถ้าเราดูแลมันดีๆ มันก็จะอยู่กับเราไปได้นานขึ้น ข้อเข่าไม่ใช่เครื่องจักร มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนง่ายๆ เพราะฉะนั้น ก่อนที่มันจะเสื่อมจนแก้ไม่ได้ ลองเริ่มดูแลมันตั้งแต่วันนี้เถอะ จากที่เคยคิดว่าปวดเข่าจนไม่ไหว ตอนนี้กลายเป็น เออ มันดีขึ้นแล้ว แบบนี้สิ ถึงจะอยู่กันไปได้นานๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ